สวัสดีครับ ช่องเฮียวิทย์ Channel สวัสดีไปทางยังต่างประเทศและในประเทศด้วยนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณ ที่ให้เกียรติรับชมช่องเฮียวิทย์ Channel มาพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องออกตรวจพื้นที่ ของเจ้าหน้าที่รักษาการ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ไปกันครับ พี่น้อง
ขออนุญาตใช้คลื่นความถี่ ผม รพ.จิรวิทย์ ว.21 จุดรักษาการสโตไทเล ว.4 ว.10 จุดรักษาการมหาเจ้าสมุทร 24 นาฬิกา 50 นาที
สวัสดีครับ ออกตรวจพื้นที่เวลา เที่ยงคืน 53 นาที จนถึง ตี 1 50 นาที ครับ พาเพื่อนๆ ดูว่า มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าครับ มาดูกันเลยว่าจะมี สิ่งแปลกปลอมหรือ สิ่งผิดปกติไหม มาบ่อ โรงสูบน้ำ ที่เครื่องสูบน้ำระบาย แล้วสูบน้ำออกก่อนครับ สูบเรียบร้อยแล้วครับ สูบน้ำ ระบายออก ต้องสูบทุก1 ชั่วโมงครับ ไปครับตรวจจุด ต่อไปครับ เราจะไปหาหัวหน้ากัน นี่คือผู้บังคับบัญชาครับ จ่าสิบเอกอภิชาติ กำจัดภัย